ผู้เล่น JRPG ตื่นตาตื่นใจ เพจ แปลไว้เล่นเอง ปล่อยม็อดซับไทยสำหรับเกม Metaphor ReFantazio แล้ว แต่ทำไมมันก็น่าสนใจขนาดนี้ เกม RPG ที่น่าติดตามนี้เพิ่งปล่อยม็อดซับไทยออกมาใหม่ๆ จากทีมผู้สร้าง Persona ซึ่งเป็นเกมที่ได้รับความนิยมอย่างมากในปีที่ผ่านมาแต่ม็อดนี้ไม่ใช่แค่การแปลภาษาธรรมดาแต่เป็นการสร้างผลงานคุณภาพสูง โดยมุ่งเน้นในการสร้างประสบการณ์เล่นเกมที่คล้ายกับฉบับญี่ปุ่นอย่างสมบูรณ์ ม็อดซับไทยชุดนี้เป็นผลงานของทีมผู้แปลที่เคยประสบความสำเร็จกับ Persona ห้า Royal ซึ่งได้รับการชื่นชมอย่างกว้างขวางในหมู่เกมเมอร์ไทยครั้งนี้ทีมงานได้เลือกใช้วิธีการแปลโดยตรงจากภาษาญี่ปุ่น ไปเป็นไทย โดยไม่ผ่านการแปลทับภาษาอังกฤษกลาง ซึ่งช่วยให้ความหมาย และความรู้สึกตามเจตนาของผู้สร้างถูกสื่อสารได้อย่างแม่นยำ พร้อมกับการใช้เทคโนโลยี เอ ไอ ในการสร้างต้นฉบับและการตรวจสอบความถูกต้องอย่างละเอียด อันเป็นการเพิ่มความสมบูรณ์ และความถูกต้องให้กับผลงาน แต่ที่น่าสนใจคือการให้ความสำคัญกับการสื่ออารมณ์ทีมงาน ได้ให้ความสำคัญกับการสร้างน้ำเสียง ผู้เฉพาะตัวสำหรับแต่ละตัวละครตามบุคลิกภาพของตัวละครในฉบับญี่ปุ่น ซึ่งช่วยให้ผู้เล่นรู้สึกเหมือนกับการเข้าถึงอารมณ์และบทบาทของตัวละครอย่างใกล้ชิด การให้ความสำคัญกับการสื่ออารมณ์นี้เป็นเรื่องที่ไม่น่าเพิ่งใครเลยมันช่วยให้การเล่นเกมมีชีวิตชีวาและเป็นการเสริมลูกธรรมชาติของเกมอีกด้วย ม็อดนี้มี สอง รูปแบบให้เลือกใช้งาน แบบจัดเต็ม Full Thai Mod สำหรับผู้เล่นที่ต้องการประสบการณ์เต็มรสชาติ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ทุกอย่างจะถูกแปลเป็นไทย ทั้งบทสนทนาเมนู ยู ไอ ชื่อสกิลและอื่นๆ แบบคลาสสิก Classic Mod สำหรับผู้เล่นที่ต้องการเก็บความคลาสสิกแบบเดิมแปลเฉพาะบทสนทนาและ ยู ไอ เท่านั้นให้ความรู้สึกเหมือนกับการเล่นเกมญี่ปุ่นแท้ๆ Metaphor ReFantazio เป็นเกม RPG ที่น่าติดตามอย่างมาก ซึ่งถูกสร้างขึ้นเพื่อเฉลิมฉลองครบรอบ สามสิบห้า ปีของสตูดิโอเกม Atlus พร้อมกับการวางจำหน่ายบน Xbox Series XS PlayStation สี่ PlayStation 5 และ PC อย่างเป็นทางการ แต่ที่น่าสนใจคือการแปลที่มุ่งเน้นในการสื่ออารมณ์มันช่วยให้เกมมีชีวิตชีวา และเป็นการเสริมลูกธรรมชาติของเกมคุณคิดว่าเรื่องนี้สำคัญหรือไม่ อย่าลืมแสดงความคิดเห็นของคุณในส่วนแสดงความคิดเห็นนะ